นักวิชาการก็ประเมินกันนะครับว่าสถานการณ์สู้รบในเมียนมาตามแนวชายแดนไทยเนี่ยอาจจะยืดเยื้อไปได้ถึง 3 ปี ฉะนั้นความจำเป็นของหลุมหลบภัยในฝั่งไทยครับหน่วยงานเองก็ควรจะมีแผนซักซ้อมทั้งการใช้งานและก็การอพยพไว้รองรับด้วยเผื่อว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับมีผลกระทบขึ้นมาจริงๆชาวบ้านในฝั่งไทยนะครับจะได้ปฏิบัติงานแล้วก็ไม่โกลาหลด้วยครับ สถานการณ์สู้รบในเมียนมาตรงข้ามจังหวัดตากขณะนี้แม้ว่าสถานการณ์จะไม่มีการสู้รบกันอย่างรุนแรงเหมือนช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงมีการสู้รบกันในบางพื้นที่ชั้นในครับซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายแดนของไทยมากนักแต่ในอนาคตนั้นก็ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีการสู้รบกันตามแนวชายแดนของไทยอีกหรือไม่เพราะว่าส่วนใหญ่ฐานที่มั่นของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมาจะอยู่ตามแนวชายแดนของไทย หัวหน้าโครงการศึกษาความขัดแย้งทางด้านชาติพันธุ์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกว่าปัจจุบันแม้สถานการณ์สู้รบในเมียนมาตามแนวชายแดนของไทยจะไม่สู้รบกันรุนแรงเหมือนก่อนแต่ก็เชื่อว่าการสู้รบจะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องไปอย่างน้อย 3 ปีครับดังนั้นหน่วยงานด้านความมั่นคงหรือว่าฝ่ายปกครองในพื้นที่ควรต้องจัดทำแผนเผชิญเหตุเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ทั้งเรื่องของการอพยพการแจ้งเตือนหรือว่าหลุมหลบภัยเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่
มองสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดแบบนี้ แต่ว่าภาพที่ควรจะเป็นใหญ่มากกว่านั้นนะครับ ในการมองสถานการณ์ชายแดนเนี่ยเราควรที่จะต้องมองในแง่ของการจัดการวิกฤตสถานการณ์ชายแดน ซึ่งหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่หลุมหลบภัย แต่การจัดการวิกฤตสถานการณ์ชายแดนเนี่ยเป็นการพยายามที่จะมองว่าถ้ามีการปะทะหรือว่าสงครามเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยการจัดการวิกฤตหรือว่ารองรับสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐในพื้นที่ชายแดนจะเป็นยังไง
มูลจากศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากระบุว่าปัจจุบันมีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาเดินทางเข้ามายังฝั่งไทยเพื่อพักอาศัยอยู่ณพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวที่วัดบ้านหมื่นฤาชัยตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากจำนวน 118 คน ขณะที่หน่วยงานฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองจังหวัดตากติดตามสถานการณ์ในฝั่งเมียนมากันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อประเทศไทยและขอความร่วมมือชาวบ้านงดเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ตามแนวชายแดนที่มีการสู้รบเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ